เล่นแบบว่า เหมือนยังเล่นไม่โหดเท่าไหร่ครับ ผมว่าผมน่าจะดักเข้าเขาได้ง่ายๆโอเคสวยสวยสวย
Oh no!
เฮ้ย อือ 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 <laughs> เอาดิเอาดิ โอเคเราจะกินนมเราจะกินนมเราจะกินนมก่อนไม่เป็นไรครับเรากินนมก่อน จังหวะนี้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  จังหวะนี้บอกเลยเยี่ยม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  ไม่คำเป็นคำต้องห้ามสำหรับตานี้สำหรับตานี้นะ พี่จะพยายามไม่พูดตานี้นะสำหรับตานี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านะบ้านะบ้านะ เรียบร้อย กระตุกอ่ะ <coughs> ของเรานี่คือกระตุกมาก
Ke ruang makan apa kamar tidur?
โอ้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 งี้นี่เอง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  สวย
Mama.
ตาแดงนะมันเท่ากับตาแดงนะ พี่ว่ามันจะไม่เท่าตาแดงทีเดียวมันแต่มัน สังเกตเมื่อกี้ทีเดียวล้มนะทีเดียวล้ม passive ทีเดียวล้มนะ
A mouse has been rescued.
นี่ไงนี่ไงอ่ะตายแทนเพื่อนแล้วกันนะนักสืบนักสืบนักสืบเจ้ารอดละอะไรนะนักสืบ ฟิวไอสไตล์ช็อตว้า
A mouse has been eliminated.
ไอสไตล์ช็อตไงล่ะ top 10 top 100 top 1,000 top 100เนี่ยพี่ไม่ได้ขนาดนั้น ยาม
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ไอ้บินซะสูงเลย ก็ เข้าใจยากอยู่แฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไอสไตล์ช็อตเวอร์ชั่น2ว่ะ
A mouse has been rescued.
เฮ้ยโอ้สวยจริง นี่ไงเฮ้ย ไอสไตล์ช็อตอีกแล้วเหรอ บ้านะเยี่ยม เยี่ยม
They pushed through 3 wedges of cheese.
โอ้ยไอ้กล่องเวทดิ
A mouse has been eliminated.
แม่ฝีมือจริงๆตายตายโจรสลัด2ตัวนี้มีตาย นี่คำนวณมาหมดแล้วบอกแล้วคำนวณมาหมดแล้วคำนวณมาหมดแล้วโยนแบบ300 IQ อะครับ ไงครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ